ซื้อส้มตำ วันนี้ซื้อส้มตำมาจกทุกคน ตำซั่ว ตำซั่ว เหม็นแน่ หมูใกล้แล้วแหละ แป๊บหนึ่ง นี่อยู่ที่ทำงาน โอ้ เป็นตาแซ่บ ผักมันเขาให้มาหลายๆ เราจะแบ่ง เราจะขอนี้หน่อยนะ มีผักกระเฉดน้ำ ผักกระเฉดน้ำ ไม่กินหลายดอก แล้วก็ผักกาดขาว นี่ นี่ ก็มีบักถั่ว อันนี้เอาไว้แบ่งกัน จกส้มตำ เอาพี่เดีย มาเร็ว โอ้ ถุงละ 80 บาท มาเร็ว ใคร ลูกค้ามาเหรอ ตำซั่วพริกแห้ง แซ่บ มาไหม ข้าวเขา จกคือเก่า รสชาติได้อยู่ โอเค ซื้อมาต้องจกเลย มันถึงจะแซ่บ โอเคอยู่ คำใหญ่ปะ คำใหญ่ๆ ตาสวย
น้ำลายแตก ไม่มีกลิ่นนะ กลิ่นไม่แรง กลิ่นไม่แรง
ผักกระเฉดน้ำ
ใช่ ผักกระเฉดใช่ไหม ไม่ใช่มายาลาบใช่ไหม ที่ว่ามีหนาม อร่อย
ผักกระเฉด หมูทอดบ่ทันแล้ว หมูทอด
หมูทอดเห็นนั้นนะ
ฮะ
หมูทอดเสร็จแล้วครึ่ง
หมูทอด ซี่โครงหมูอ่อน แซ่บๆ นำกัน จกต่อด้วยมือ ไปหาแนวกินมาเพิ่ม มื้อนี้เมนูนี้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย